ช่อง 7 ดันหลังสาวคนนี้อายุแค่ 18 ปี แต่ล่าสุดขึ้นแท่นนางเอกหลังข่าวแล้ว เป็นอีกหนึ่งนักแสดงดาวรุ่งที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากสำหรับปิ่น ชรินพร เงินเจริญ นักแสดงสังกัดช่อง 7 HD และเป็นเจ้าของตำแหน่งมิสทีนไทยแลนด์ 2019 ประจำปี 2562 มีผลงานเป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงคือธิดาวานรในปี 2564 และในตอนนี้เธอขึ้นแท่นเป็นนางเอกละครหลังข่าวเต็มตัวแล้ว เพราะกำลังมีผลงานละครเรื่องใหม่อย่าง ป้อม ปางบัน จากค่ายดีด้าวิดีโอ เรื่องนี้ประกบคู่พระเอกดังอย่างแบงค์อาทิตย์ ปิ่นเริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเข้าประกวดมิสแทนไทยแลนด์ 2019 โดยเธอได้รับตำแหน่งชนะเลิศคว้ามงกุฎมาครองได้สำเร็จ โดยเธอนั้นใช้เวลาเพียง 1 ปีเท่านั้น และไต่เต้าฝีมือการแสดงขึ้นมาเป็นนางเอกของช่องอีกคนหนึ่ง